สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำ กับข้าวครับ คลิปที่แล้วเราไปหาปลามา คลิปนี้เราจะมาทำกับข้าวด้วยปลาที่เราหามา นี่ครับเป็นปลาสร้อยตัวใหญ่เลย นะครับปลาสร้อยตัวใหญ่ คือเราจะสับให้ละเอียดแล้วเราจะ ไปผัดเผ็ดเราจะไม่ทำลาบนะ คือเราจะทำไปผัดเผ็ด เราจะกินผัดเผ็ดจะไปทำผัดเผ็ดปลา ไม่ละเอียดนะครับเพราะปลาพวกนี้ก้างมันเยอะ เนี่ยมันติด
ไอ้จะปากคล้องนะ
มีด ฮะ
จะปากคล้องนะ
ปลาคล้องก็
โอ้มันแห่งน้องไม้อะ
แห่งมื้อนี้รอเพิ่งไปหามา
หมาเป็นเห็นมีบุคคลนะมันมีแล้ว
โอ้ยคนหาหนีไปหมดแล้วเขาหาแต่เจ้าเลย
โอ้
หาแต่เจ้าเลย <laughs> พี่ลุงครับ ใช้ภาษาที่พูดเป็นภาษาเราส้มไม่ที่ เนี่ยใช้น้ำมันทาเนี่ย ทามีดมันจะไม่ติดมีด มันกระเด็น ก็ได้เยอะเลย โอ้โห โคตรแรง ไปเรื่อยๆพระเจ้าว่ามาพระเจ้านี่
มา
ฮะ ต่างไงนะ
ตรงเยอะเขาเนี่ยก็มันอะไรสองแปดสองขวด
ต่างนี้ นี่ครับน้ำมัน เนี่ยมันติดมีด เราน้ำมันทาหน่อย นี่ก็ดิน ไม่ติด นี่นะไม่ติดเลยนี่ ไม่ติดเลยนะครับไม่ติดเลย เลยเยอะ นี่นะครับเราไปอย่างนี้ให้ละเอียดนะ นี่ครับแหลกเรียบร้อยละเอียดเรียบร้อย เดี๋ยวเราต่อไปเราไปทำ เครื่องแกงหน่อยครับคือ เครื่องแกงเราใช้เครื่องแกงเผ็ด แล้วมีของเสริมมันก็คือมีพริกมี กระชาย ตะไคร้พริกแดงฮะ โอเคพอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องก่อน เอานั่งมันดีๆเลย เนี่ยเราคนเรามาให้มันไปเรื่อยเรื่อยๆอย่าให้มันติดกระทะ เพราะเราไม่ใส่น้ำมันเยอะเพราะเราจะ แบบ ผัดแห้ง เราผัดให้แห้งเราไม่ผัดให้มันเปียกให้มันเยิ้มเราผัดแห้ง เราไม่ใส่น้ำมัน เนี่ยเริ่มแห้งแล้ว เริ่มสุกหมดแล้ว แกงเผ็ดจะไม่ พอไหม เผ็ดนิดเลย สุกแล้วครับนี่สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วครับใส่เครื่องแกงไป เครื่องแกงเผ็ด เยอะไปเลย เครื่องแกงพอเปล่า ผัดอย่างเงี้ยให้มันเข้ากันครับ แล้วเราก็ปรุงรส
หน้ากล้องหน่อย
อ๋อ โอ้ลืมน้ำซอสปรุงรส หยิบมาครับอยู่หลังตู้เย็นนั่นแหละ อยู่ในถ้วยหลังตู้เย็นลืมเลย นั่นแหละ น้ำซอสปรุงรสทีเดียวเลยจบ โอเค จริงๆ โอ้ขอดูแสงพอได้ป่ะเนี่ย พอได้เว้ยพอได้เว้ย ขยับหน่อย เมื่อกี้ไกลไปหน่อย เราไม่ต้องซูม หรือซูมนะซูมหน่อย นี่โอ้ชัดเลยชัดแจ๋วเลยโอ้ มันต้องแบบนี้สิ เราจะจบคลิปนี้ครับเอาเลย มือกล้องมือใหม่ ฝึกเองทุกอย่าง ผ่านเลยครับนี่ผ่านเลย ผ่าน กระชายพริกแดงใบมะกรูดใส่ไปก่อนเลย มะกรูดก็ใส่ไป กระชายก็ใส่ไปพริกแดงก็ใส่ไป แล้วกะเพราใส่ทีหลังครับ เริ่มมีสีสันแล้วเห็นไหม โอ้รสชาติได้เลยครับ โอ้โหวิธีการกระทะเลยเคาะกระทะครับ จะเห โอ้ยหกหมดเลย นี่คือใบกะเพราครับ ใบกะเพราป่าฉุนไป3บ้านเลยครับเนี่ย ว่า โอ้โหสุดยอดเลย โอ้โหชิมกะเพรา กินกะเพราโอ้โหสุดยอดเลย กะเพราป่าครับ แต่ปลูกไว้หลังบ้าน หลังบ้านแม่ยาย <laughs> โอ้โห โอ้เนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ ลองใช้มือเลยครับ โอ้โห แสบเผ็ดแสบร้อนนะครับโอ้อร่อยสุดยอด ครับก็ประมาณนี้แหละสุดยอดอร่อยมาก อ๋อครับพอดี แสงยังเหลือครับแถมอีกสักเมนูหนึ่งครับ นี่ครับ ต้มส้มพุงปลา ตู ทำเป็นน้ำซุปอร่อยแน่นอน หม้อเดือดๆใส่ลงไปเลยครับ วับ ทั้งพุงทั้งไข่ครับเอาปิดฝาหม้อเลย ปล่อยไว้สักพัก ลองดูสิ โอ้เดือดแล้วครับเดือดแล้ว เดือดแล้วเดือดแล้วโอ้โหไข่ โอ้โหเหลืองน่ากินมาก สุกยัง โอ้สุกแล้วนี่ อ๋อสุกแล้วครับสุกแล้วสุกแล้ว นิดหน่อย ลองชิมดู รสชาติใช้ได้เลย อีกสักหน่อยครับ นี่ใบมะขามอ่อน ของความเปรี้ยว ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลย เยี่ยม สวัสดีครับ